กรมอุตุประกาศฉบับที่สามเตือนฝนถล่มลูกเห็บตกก่อนอุณหภูมิลด ห้า องศา วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่สามระบุว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมอุณหภูมิจะลดลงกับมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ